ครับ แม่กับลูกนะครับ ดูดู ลูกตายไปแล้วครับ ลูกตายไปแล้ว เหลือแต่แม่มันนะครับ วันนี้เป็นวันเล่นเกม โอ้ อ่า นี่
ที่มันไปมั่วดิ
ลูกชายเห็นไหมเนี่ยมีแต่ว่าให้คนอื่นเห็นไหมเนี่ยตัวเองตายไปแล้วครับ หมดกระสุนไปแล้วครับ อันนี้คุณแม่ครับ ยิงแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับอ่าแม่ก็จะตายแล้วครับ สีเหลืองแล้วครับ โอ้พ่ออ้อ เล่นเกมนะครับ โอ้ระเบิดระเบิดโอ้ยิงอะไรครับอ๋อลุยเลยครับมา อ่าดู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 คนโกรธคนโมโหในเล่นตายก่อนครับ เออ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ
ครั้งเดียว
เรียบร้อยแล้วครับ จบเกม